ธรรมแท้พูดไม่ได้ ธรรมแท้ก็คือจิต จิตคือธรรมชาติรู้ มันเป็นวิมุตติ ส่วนจิตตสังขารเป็นเพียงอาการของจิต เป็นกิริยาของจิต เป็นธรรมชาติคิดนึกปรุงแต่ง คือ คิดเรื่องเมื่อวาน คิดเรื่องอนาคต คิดเรื่อง ปัจจุบัน คิดอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีอารมณ์ สมอยากไม่สมอยาก พอใจไม่พอใจ โกรธดีใจเสียใจ ผู้มีปัญญาท่านตื่นรู้เห็นการปรุงแต่งนี้ เห็นว่าการปรุงแต่งนี้ไม่ใช่จิต เขาเป็นธรรมชาติที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ เป็นธรรมชาติที่ปรุงขึ้นมาแล้วก็จากไป ปรุงขึ้นมาแล้วก็จากไป มีความเป็นเช่นนั้นของเขาอยู่อย่างนั้น ไม่ใช่จิต